เดี๋ยวเราจะมาต้มพะโล้กันนะคะ อันนี้ใช้หมูสามชั้น แล้วก็จะมีเลือด เดี๋ยวเราหั่นหมูก่อน เดี๋ยวเราจะหั่นหมูเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ อันนี้เป็นชิ้นแบบไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะหั่นเลือดต่อ เลือดก็จะหั่นชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเละ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหมัก หมักหมูก่อน แล้วเราก็จะคนให้มันเข้ากัน อันนี้เราก็จะหมักไว้แป๊บนึงนะคะ แล้วก็เตรียมเครื่องผัด อันนี้ก็ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกไทยหน่อยนึง นี่ แล้วก็จะใส่ผักชี โขลกลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปผัด อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เราเคี่ยวไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะตักออก อันนี้เราเคี่ยวหน่อไม้ไว้แล้วก็จะใส่ด้วย แล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำมันผัด อันนี้เราจะใส่ที่เราตำไว้ผัดเลยนะคะ ใส่หมูลงไปเลยนะคะ ใส่ซอสไปด้วยนะคะ แล้วก็ปิดไฟ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่หม้อ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เราจะแกะไข่ ใส่ให้มันน่ากิน สีมันจะได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องตุ๋นไปเลย อันนี้จะเป็นพวกเครื่องเทศนะคะ ใส่ให้หอมๆ อันนี้ก็จะใส่หมูลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะคะ ตัดเกลือนิดนึง โอ้โห ไม่นิดแล้วล่ะ เดี๋ยวเราลองชิมนะคะ ยังจืดอยู่ โอเคใช้ได้ เดี๋ยวเราจะใส่หน่อไม้นะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่บ้าน หน่อไม้เคี่ยว แม่เคี่ยวไว้นะคะ เวลาจะกินก็เอามาทำกินได้เลย ใส่ไข่ไปเลย เคี่ยวไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะใส่เลือดกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่หอมผักชีนะคะ โรยไป อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะตักให้ดูหน้าตาเป็นยังไง นี่นะคะที่น้ำมอยทำ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวรอช่างเก่งมากินข้าวนะคะ